สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้เล่นเกม Monster Hunter Now แล้วนะครับ ก็เป็นเกมล่าแย้นะฮะที่จะเกิดขึ้นบนมือถือบ้านเรายังเล่นไม่ได้นะฮะ ประเทศที่เล่นได้ใกล้เคียงเราก็มี Singapore นะฮะอันนี้ผมต้อง VPN ไปเล่นนะครับ ถึงจะเล่นได้นะครับเราก็ต้องโหลด APK มาเล่นด้วยนะครับ อันนี้ก็แต่งหน้าแต่งตัวไปสามารถเปลี่ยนทีหลังได้ไม่ต้องห่วงนะครับไอ้เรื่องแต่ง นะฮะแล้วก็กด confirm ไป นะฮะชื่อ รู้สึกชื่อจะเปลี่ยนได้อีกเหมือนกันนะฮะเปลี่ยนที่หลังได้ นะครับเปลี่ยนที่หลังได้นะก็ใส่ไปก่อนนี่ผมใส่เป็นโปโกไทยนะครับ แล้วก็ Connect ครับแล้วก็นี่ฮะมันบอกว่านี่คือโลกที่คุณเรียกว่าบ้านเหรอ นะฮะในขณะที่คุณกำลังเดินไปเนี่ยนะครับ ออกเดินนะฮะนี่คือโลกของเรา แล้วก็กดยากกดเย็นเหลือเกินนะฮะมันโหลดนิดนึงแล้วก็ คุณอยู่ตรงนั้นช่วยฉันด้วยเฮ้ยไอ้แมวนี่เรียกร้องให้เราช่วยนะครับแล้วก็บอกให้เราเฮ้ยใช้ มีดที่อยู่ตรงนั้นสิแล้วก็สวมเจ้านี่ด้วยนะครับ นี่ก็ได้มีดได้เกราะมาแล้วก็ไปล่าแย้กัน นะครับนี่ฮะ คุณเห็น monster ตรงนั้นไหมคืนนี้มันอาจจะโหลดช้าหน่อยนึงนะครับเพราะว่าผมต้อง VPN ไปเมืองนอกนะแต่ว่าหลังจาก สอนเสร็จนะครับก็เล่นได้คล่องนะครับก็ต้อง VPN นะครับบ้านเราน่าจะเดือน หน้าเอ้ยไม่ใช่เดือนหน้า น่าจะเดือนประมาณเดือนกันยานะครับอันนี้เอาเราโดนอะไรเข้าไปอ๋อมุดเข้าไปครับนี่ฮะวิธีการต่อสู้คือกดกดกดนะครับแต่ว่า เราสามารถหลบได้นะฮะ dodge หลบได้โดยการสไลด์นะครับ สไลด์ไปซ้ายไปขวาอันนี้ก็ตีไปอันนี้ตัวอ่อนฮะตัวอ่อนนะตัวนี้พวกนี้เป็นกิกี้ครับกิกี้ตีไปนะฮะอ่านว่าอะไรจากเกรสเหรอ จากกล้า นะครับพอดีผมก็ไม่คุ้นชื่อกับ monster นะฮะ เท่าไหร่นะขอบคุณที่กำจัด สัตว์ประหลาดให้นะครับ ในมือของคุณคืออะไรอ่ะอ๋อมือถือเหรอโอ้โหเข้าใจแล้วดูเหมือนจะมีประโยชน์นะ บางทีเราจะใช้มันนะฮะเพื่อสำรวจ นะฮะไปรอบๆเนี่ยนะฮะ นี่ฮะไป แล้วก็เขาบอกให้เราแตะอ๋อแตะแล้วหมุนฮะเนี่ยก็คือเหมือนโปเกมอนโกนะครับก็คือสามารถแตะหมุนยุบย่ออะไรเงี้ยได้นะครับ อ่ะก็หมุนไปรอบๆเพื่อสำรวจนะฮะตอนนี้ยังเป็นแผนที่ธรรมดาอยู่นะฮะแล้วก็เจอ แมวแล้วเฮ้ยขณะที่สำรวจอยู่จู่ๆก็มีแสงสว่างเกิดขึ้นมานะฮะแล้วก็มีเฮ้ยสาวสวยตกลงมาเว้ย <laughs> นะด้วยโชคชะตาพลิกผันดูเหมือนโลกเราจะเชื่อมต่อกัน นะอันนี้ชื่อQuality เหรอนะฮะประมาณนั้นนะชื่อ Quality นะฮะเขาก็บอกประมาณว่ามัน มีบางสิ่งบางอย่างนะฮะก็คือในโลกนี้นะฮะมีสัตว์ประหลาดเกิดขึ้นแล้วนะครับก็ต้องการ hunter นะฮะคุณพร้อมที่จะเป็น hunter ไหม นะ พร้อมสินะไปฉันพร้อมเป็น hunter อยู่แล้วนะฮะ ต้องขอบคุณคุณมากเลยนะฮะ หวังว่าคุณจะเป็น hunter ที่ดีนะแล้วก็นี่ครับ เราก็จะเขาจะมี quest ให้นะครับ เขาจะมี quest ให้นะฮะเราก็ทำ quest ไปเรื่อยๆแล้วครับวิธีการเล่นเกมอย่างอันเนี้ยเราล่า monster ได้แล้วแล้วก็ผ่าน quest นะฮะก็จะได้ up level นะฮะเป็นเลเวลที่1ป่ะฮะอ๋อ1ไป2นะ คือทำ quest จบไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะ up level นี้ได้อะไรนะได้ gem มานะครับได้ gem มา แล้วก็เนี่ยเขาให้ไป ล่าไอ ตัว อะไรสักตัวหนึ่งนะครับนี่ฮะหน้าตาเป็นแบบนี้ นะมันชื่อแจ็บบ้าเฮ้ย <laughs> ไม่ใช่นี่หน้าตาเหมือนแจ็บบ้าใน Star Wars เลยนะฮะจากาสนะครับGreat จากาสนะฮะ นะจากร้าจากร้านี่มี solo hunter solo hunt นะครับคือปกติเนี่ยมันเป็นเหมือนบอสอะครับเราสามารถตีคนเดียวก็ได้หรือตีกับเพื่อนก็ได้นะครับผมอ่านชื่อ monster ผิดต้องขออภัยนะฮะ เอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้เล่น Monster Hunter เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยมีเครื่องคอนโซลนะ เล่นแต่ Pokemon Go นะเจ้านี้ชื่อจากราสแล้วกันจากรานะครับ เรียกมันว่าแจ็บบ้าแล้วกันนะฮะเหมือนอันนี้แล้วมันค้างๆนิดนึงนะ นี่มันค้างนิดนึงแล้วก็ นี่ฮะไปนี่ฮะเราก็ตีตีตีแล้วก็นี่เขาบอกให้สไลด์หลบได้นะ ไม่งั้นจะโดนโจมตีนะโอ้โหจะพุงทับเลยโอ้โห เอาตีตี <laughs> นี่ฮะโอ้ยเอาพุงทับด้วย นะครับสุดโหด นี่ตีไปตีไปเรื่อยๆครับ นี่แล้วก็ชนะครับผมตัวนี้มันยังอ่อนอยู่นะ เรียบร้อยแล้วก็ผ่าน quest นะครับเราจะผ่าน quest พอผ่าน quest ก็จะได้ เลเวลที่เพิ่มขึ้นนะครับเกมเล่นไม่ยากครับ แล้วก็การกำจัดบอสในแต่ละตัวก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ นี่เรียบร้อยผ่าน quest ไปแล้วนะฮะดีมากนะ คุณที่คุณล้มไอตัวบ้านี้ได้มันอยู่ตอนนี้ คุณยังอยู่ใน rank ที่1อยู่นะครับอ่ะ อันนี้อะไรอีกเนี่ยนะครับอ่ะว่ากันไปครับ ต้องไปถึง rank 11นะครับ นี่ฮะก็เคลมไปเรื่อยๆนะครับ คือพอไป rank สูงๆก็จะมีอะไรปลดล็อกให้เราใช้งานมากขึ้น นะครับอันนี้ First Hunt ครับ ไปเลยครับ เราจะไป สู้กันนะฮะไปพร้อมกันนะฮะ Chapter Complete มันจะมี Chapter นะครับเป็นบทบทไปนะครับตามเนื้อเรื่องแล้วกันนะครับผมไม่อ่านแล้วกันนะฮะเสียเวลา <laughs> นะฮะ Aiming for Pro อะไรสักอย่าง นะครับ คือมันโหลดช้ามากเลยนะครับ ก็ไป เดี๋ยวเราจะไป คือมันโหลดค่อนข้างช้านะครับ ผมใช้ VPN ถ้าเกมมาประเทศไทยมันน่าจะดีขึ้นนะครับ เจ้าแมวนี้ก็อยู่กับเราตลอดแหละครับ นี่เขาให้ล่า monster 3 ตัว นะครับ ก็ไปจัดการครับ monster 3 ตัว แล้วก็ เราสามารถ restore นะครับ คือฟื้นฟูพลังของเราได้ด้วยไอ้น้ำยาขวดเขียว นะครับ heal heal ยา heal ยา heal นะฮะ นี่ฮะ potion ครับ นะฮะ ก็ใช้ปุ๊บก็นั่นแหละ เราจะแข็งแรงขึ้นนะครับ ในขณะที่ต่อสู้ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าพลังเราลด แต่อย่างตัวพวกนี้จิบจิบครับ นี่ไม่โดนสิวฉันหรอก นี่ โอ้โห โยนมาเลย นี่ฮะ นะครับ ก็สนุกดีนะ ผมว่ามันสนุกดีคือ มันก็ให้มี quest มาให้ทำไม่ได้บังคับอะไรนะฮะ มี quest มาให้ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ ยังไม่มีเขาเรียกว่าอะไร feature น่าจะยังไม่ครบนะฮะ ในขณะที่ผมเล่นอยู่นี่ฮะ แล้วก็มันจะมีใช้เสาโปเกมอนโกบางตัว นะครับ แล้วก็ใช้เสาใน Ingress ด้วยนะฮะ นี่ claim reward ครับ เสาบางเสาไม่มีในโกเนี่ยไปโผล่ในเกมนี้ก็มีนะครับ test skill ครับ หันเลยฮะ หัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พอดีเครื่องมันค้างไปนะฮะ เดี๋ยวจะมีคลิปที่ 2 ถ้าใครชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ